รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show นะครับ Today Show ของเราในวันนี้เราทั้ง
ครับ
4 คนยังอยู่ที่นี่พร้อมกับเรื่องราวเด็ดๆดีๆที่จะมาฝากท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
อย่างในช่วงแรกของเราเนี่ยจะเป็นช่วงของ Talk Show และ Talk Show ผมวันนี้น่าชมมากๆเพราะเป็นเรื่องราวของญาญ่าหญิงหรือคุณ
ครับ
โอ้
หญิง Rhatha Phongam นั่นเอง
โอ้โห
โอ้โห สวยมากอ่ะ
ตอนนี้สวย
สวย
สวยมากสวยแบบ
สวยยังไม่เท่าไหร่ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคุณภาพ
ใช่
บอกได้เลยว่าเป็นนอกจากสวยแล้วสวยแซ่บคุณผู้ชม
และมีคุณภาพมาก
เราเห็นกันมาตั้งแต่อะไรนะฮะที่พี่น้อยพามาตามสตู
เห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้เลยฮะ
โอ้ ย
อันนั้นต่ำไปครับ
ไม่ใช่ ไม่น่าเชื่อว่าโตแล้วเอาจริงๆนะไม่น่าเชื่อว่าโตแล้วจะเป็นญาญ่าหญิงได้อ่ะพอนุ่งกระโปรงบานๆตัวกลมๆไม่น่า
สวย สวยสวยสวย สวย
ใช่
เชื่อโตมาจะสวยขนาดนี้
ด้วยความมีระเบียบวินัยนะฮะสำคัญมากกับชีวิตของเธอและด้วยการมีแนวคิดของเธอท่านลองมาฟังแนวคิดของเธอนะฮะและเรื่องราวที่เกี่ยวกับปัจจุบันนี้ด้วยเรื่องเกี่ยวกับโควิด
ครับ
-19 ที่มันเกิดขึ้นและเธอคิดอะไรกับมันยังไงและอยู่กับมันอย่างไรน่าชมจริงๆนะฮะและที่สำคัญที่สุดไม่ถามไม่ได้มันต้องเป็นเรื่องราวของความรัก
แน
โอ้ยเนี่ยอันนี้อยาก่รู้อันนี้อยาก
แน่นอ น
โอ
รู้เลยอ่ะ
้ย
นี่ขี้หึงกันขนาดไหนเธอรู้ไหม
ทำไม
หมายถึงใครขี้หึง
ทั้งคู่
จริงเหรอ
อ๋อ แล้วที่สำคัญคือแม่เปิดไฟเขียวอย่างเดียวไฟแดงอย่าคิดหาทาง
โอ้โห
เพิ่งมาเปิดไม่นานนี้เองแต่ว่าพอเปิดปุ๊บเปิดแช่
ไม่ต้องมีแดง
ผ่านตลอดผ่านตลอด
ผ่านตลอดเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องอย่าพลาดในช่วงทอล์กโชว์ของเราครับส่วนในช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้จะพาไปร้านที่ชื่อว่าเผ็ดมาร์ค
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
โอ้โห
นี่
ขอนำเสนอนะครับผู้ชายคนนี้นะครับเขาได้มีธุรกิจร่วมกับเพื่อนๆของเขาเขาเรียกว่าผู้ชายล้านลา
พี่เทพคุณเทพนะครับแล้วก็มีคุณไอแทนซึ่งเป็นพี่แทนเนี่ยจะเป็นแบบบล็อกเกอร์เรื่องของอาหาร
พี่เทพ
นะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนชาวฝรั่งอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีเชฟกิ๊กกมล
ที่เป็นนักกิน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครคิดว่าเรื่องของกะเพราเป็นเรื่องง่ายๆ
ฮะ
กรุณาดูเยี่ยมๆมองๆคุณจะรู้ว่ากระเพรามีประวัติศาสตร์และมีสิ่งที่แตกต่าง
ครับ
สุดยอด
ผมชอบจริงๆนะ
รสชาติใหม่เลย
ผมชอบมากเลยรู้ป่ะผมชอบบล็อกเขาอ่ะ
ฮะ
ผมไม่ได้พูดเผ็ดมากเนี่ย ไม่กินเผ็ดไม่ได้เนี่ยผมชอบมาก
มาจากคุณมาร์คเวนนะครับ
ผมชอบ
เป็นบล็อกเกอร์คนหนึ่งเรื่องอาหาร
ใช่
คุณรู้ไหมว่าคนดูเขาเท่าไหร่
เป็น
ทั้งโลกเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
ล้าน
เป็นล้าน
เป็นล้าน
เป็น
ครับ
เป็นล้าน
โอ้เหรอ
ล้าน
ทุกวิวที่ทุกๆงานที่เขาทำนะเป็นล้านและเป็นฝรั่งคนเดียวที่
เป็นล้านเป็นล้าน
โอ้เหรอ
ผมบอกเลยผมบอกคุณมาร์กก่อนนะถ้าดูอยู่ผมเป็น subscriber ของคุณนะครับ
โว
เย้
ผม้เป็นจริงๆนะ
ผมก็ดูบ่อย
ผมชอบเขา
ผมชอบเขาไปอินเดียเขาไปทำอาหารอะไรก็รู้อบแพะอยู่ใน
คุณอากับพี่ณวัฒน์มาเป็น subscribe ผมบ้างได้ไหมครับ
ของคุณนะให้ไหม
ได้ไม่ต้องห่วง
ของคุณให้มันมีคนตามสัก10 คนแล้วเดี๋ยวผมตามคุณ
โอ้มันไม่ถึง
แรง
แรงแรงมากลองดูนะฮะเรื่องราวน่าชมทั้งนั้นเลยในวันนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
แรง ไม่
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 รู้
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 เรื่อง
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 ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงนะครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของเราในวันนี้ผมว่ามันเหมาะกับโอกาสและเวลาที่สุดเลยที่จะคุยกับคนคนนี้ผมว่าในช่วงนี้ของชีวิตของเรานะในวิกฤตแบบนี้และในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างนี้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในชีวิตคืออะไรรู้ไหม Discipline ความมีระเบียบวินัย การดูแลตัวเองอย่างมีระเบียบวินัยและอย่างถูกต้อง อันนี้เป็นนิสัยซึ่งถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วจะรู้เลยว่าตัวเองเกิดมาโชคดีจริงๆแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนิสัยนี้ต้องสร้างนะครับต้องสร้างเดี๋ยวนี้เหมือนกับเด็กผู้หญิงคนนี้ซึ่งจะมาออกรายการผม ผมเรียกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เลยเพราะผมจำได้ ว่าตั้งแต่เธอเข้าวงการนี้มาสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในตัวเธออย่างแน่นอนที่สุดคือวินัย วินัยนี่สำคัญจริงๆนะท่านผู้ชมแม่ของเธอ น้อยโพงามเนี่ยสั่งสอนมาตลอดให้ลูกต้องเป็นอย่างนั้นนะคะลูกต้องเป็นอย่างนี้นะคะลูกต้องเป็นอย่างนั้นนะคะผมจึงว่าวินัยมันสำคัญที่สุด วันนี้เธอมาเหมาะเวลามากที่จะมาพูดคุยกับเราและเธอมีเรื่องราวในชีวิตอีกมากมายหลายหลากที่จะคุยกับเราขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณญาญ่าหญิงหรือคุณ Rhatha Phongam ครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจมากลูกนี่ถ้าเป็นปกติฉันโดดเข้าไปกอดแล้วนั่งเลยอันนี้ฉันกอดแล้วเธอสวยมาก
กอดแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะโห
เธอสวยจริงๆตอนเนี้ย
อาไม่ค่อยชมว่าหนูสวยนะ
ฉันไม่ค่อยชมป
<laughs>
กตินะครับมาทีไรจะบ่นผมทุกทีเจอกี่ที่กี่ที่ไม่เห็นชมเลย
เห็นหนูเป็นเด็กตลอด
ใช่เห็นจริงๆเห็นจริงแต่วันนี้สวยมากวันนี้สวยจริงๆเลยมีความสุขไหม
ขอบคุณค่ะ มีความสุขค่ะ
มีความสุขนะกับไอ้โควิด -19 นี่มันเอฟเฟกต์กับเธอเยอะไหม
ก็ถ้ามองในมุมของการทำงานแน่นอนมันเอฟเฟกต์อยู่แล้วค่ะหรือว่าร้านอาหารคุณแม่ก็เอฟเฟกต์เหมือนกันแต่ว่าเราก็มีสติอยู่กับมันเข้าใจมันหญิงว่าสิ่งหนึ่งที่มันต้องมีนะตอนนี้เลยคือความเข้าใจและการยอมรับมากกว่าว่ามันเกิดขึ้นแล้วบางคนเนี่ยไม่มีสติแล้วก็กลัวว่าฉันจะเป็นไหมอะไรเงี้ยแต่หญิงอะคิดท้ายสุดเลยถ้าเป็นเราจะเป็นยังไง
อืม อืมอืม อืม อืม ใช่ เออ
คือหลายๆคนเพื่อนหญิงก็ตามเวลาโพสอะไรเงี้ยก็จะแบบนอยคิดมากอะไรเงี้ยหญิงจะรู้สึกว่าคิดไปเลยว่าถ้าเป็นเราจะเป็นยังไงแล้วถ้าวันเนี้ยเรายังไม่มีความรู้สึกแข็งแรงที่จะไปสู้กับมันได้อะต่อให้วันที่เราเป็นเราก็อ่อนแออยู่ดีแต่ถ้าเราแข็งแรงตั้งแต่วันนี้ทั้งสุขภาพแล้วก็กายใจเนี่ย ถึงวันที่เราเป็นเราจะมีสติอยู่กับมันได้
อันนี้มันสำคัญที่กระบวนคิด
ใช่ใช่
คนมันต้องฝึกกระบวนคิดมาก่อนใช่ไหมอันนี้คนบางคนไม่เคยพบกับความล้มเหลวไม่เคยพบเลยล้มเหลวเป็นยังไงผิดหวังเป็นยังไงหรืออะไรเป็นยังไงตอนนี้จะแพนิคมาก
ต้องฝึกค่ะ อืม ใช่จะแพนิคค่ะใช่
ใช่ไหมจะเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นมาจะเป็นยังไง
แต่เราภูมิคุ้มกันเราเยอะมาก <laughs> โอ้โหภูมิคุ้มกันเราเยอะมากเดี๋ยวลบเดี๋ยวลุกใช
เพราะชีวิตเราเยอะไง เดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุกเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะซึ่งจริงๆสำคัญเห็นไหม
่
เมื่อก่อนบอกทุกข์ไม่ดีเลยมีทุกข์ไม่ดีแต่เนี้ยตอนนี้ยอมรับแล้วใช่ไหมเฮ้ยทุกข์สอนเราหลายอย่าง
ใช่ ทุกข์มันสอนเราหลายอย่างทุกข์เป็นครูชั้นดีกว่าสุขด้วยซ้ำ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ มันจะไม่ทุกข์ได้ไงอยู่ดีๆมาแม่บอกบ้านไม่มีแล้ว
ใช่ขายบ้านขายรถ
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้นะเด็กตัวแค่เนี้ยบอกแม่ มองหน้าแม่แล้วว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ได้เฮ้ยเธอพูดได้ไงวะตอนนั้นเธอพูดได้ไงวะตอนนั้นเธอพูดแล้วเธออยากจะโดดเข้าไปจิกแม่ไหมถามจริง
<laughs> พูดไปก่อนแหละ <laughs> พอพูดปุ๊บมันกลายเป็นอ่ะเราต้องรักษาคำพูดแหละ
เออเออ อืม
คือจริงๆหญิงรู้สึกว่าบางครั้งมันพูดไปก่อนเพื่อเราสร้างกำลังใจให้คนสักคนแต่พอเราพูดไปแล้วอ่ะมันสำคัญที่ว่าเราทำได้ตามคำพูดเราหรือเปล่า
อืม
แล้วหญิงก็พยายามพิสูจน์ตัวเองตลอดไม่ได้เป็นแค่เรื่องตอนนั้นนะคือเรื่องว่าเราจะเลี้ยงแม่ให้ดีอ่ะ
อืม อืม เออ
คำว่าเลี้ยงแม่ให้ดีมันใหญ่มากเลยค่ะมันมีทั้งเรื่องของเราต้องมีบ้านให้แม่อยู่ดีๆมีการดูแลที่ดีอาหารที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันครอบคลุมเยอะ
อืม อืม
ดังนั้นทุกอย่างถ้ามันจะดีได้ก็ต้องตัวเราก่อน
เขาสมควรได้รับใช่ไหม
สมควรค่ะ
อืม
เพราะเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะ
อืม
เราโชคดีที่มาในยุคที่แบบเรามีคนรู้จักจากคุณลุงคุณแม่แต่ว่าเราก็ต้องมาสร้างตัวเราเองเหมือนกันนะคะสร้างในความเชื่อว่าเอ้ยเราเล่นละครได้ไหมเราร้องเพลงเราเต้นได้คือทุกคนมันต้องเชื่อแล้วการที่หญิงมาจากแบบ
อืม อืม
อย่างที่อาบอกอะลูกเป็ดขี้เหร่อะ
เออ
มันต้องใช้ความเก่งในการที่จะแบบทำให้คนเชื่อว่าเราทำได้
วันนั้นอะวันที่มาร้องเพลงจำได้ใช่ไหมวันที่มาร้องเพลงเพลงนั้นท่านถามจริงๆอะเธอคิดอะไรวันนั้นทำไมเธอดูมันมั่นใจมากเด็กตัวนิดเดียวเองนะ
13ค่ะใช่
เออทำไมอะทำไมอะมันอะไร
ก็ because you loved me อ่ะคือมันก็ยังเป็นคำที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่หญิงมีได้วันนี้คือความรักจากแม่เรานั่นแหละที่แม่แบบให้เราตลอด
อ๋อ โอ้ โอ้โหฉันเป็นน้อยฉันนอนตายตาหลับแล้วว่ะ
แต่แม่ฟังไม่รู้เรื่องตอนนั้นแม่ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
เออแม่ฟังไม่รู้เรื่องแม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษแม่ฟังไม่รู้เรื่องแต่รู้แต่ว่าอารมณ์เนี่ยลูกร้องไห้ร้องไห้เพราะว่ารัก
ใช่
because you love me
you loved me
เนี่ยมันโอ้โหสำคัญมากเลยเขาสบายดีนะตอนนี้
ค่ะ สบายดีค่ะแต่ว่า
เหรอ
ประมาณปีนี้คุณแม่หญิง66แล้วค่ะก็
อืมอืมอืม
อาจจะมีเรื่องของปอดบ้างซึ่งมันค่อนข้างซีเรียสกับโควิดเลยก็คือคุณแม่เนี่ย
เออ
แต่ก่อนคุณแม่ทำงานในคาเฟ่เนาะมันก็อาจจะแบบเป็นแบบ second นะคะก็คือเหมือนได้กลิ่นบุหรี่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีจุดที่ปอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วหญิงก็เริ่มรู้สึกว่าแบบโควิดเนี่ยที่มันมาแล้วมีเวลาได้อยู่กับแม่มากขึ้นเราได้เห็นอีกหลายๆมุมของเขาคือปกติเราตื่นเช้าไปถ่ายละครกลับมาก็เจอเขาตอนเย็นก่อนนอนหอมกันแยกนอนคนละห้องและตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราแบบสอนเราต้มถั่วเขียว <laughs> แบบว่าสอนเราทำนู่นทำนี่เรารู้สึกว่าได้มีเวลาอยู่กับเขาแล้วเราได้เห็นว่าวันหนึ่งเขาไอกี่ครั้งหรือว่าวันหนึ่งวันนี้เขาไม่ไอเลยวันนี้เขาออืกกำลังกายเดินรอบหมู่บ้านนะอย่างหญิงวิ่งเงี้ยแม่ก็จะเดินรอบ3รอบหญิงก็จะวิ่ง5รอบอะไรเงี้ยก็วิ่งมาเจอกันเขาก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเวลาที่มีค่ามากเลยนะในช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ อืม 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 อืมอืม อืม อ ม อืม เขายังน่ารักเหมือนเดิม
เหมือนเดิมยังด่าลูกน้องเก่งเหมือนเดิม
เนาะ เออเออฉันมีความรู้สึกไม่รู้นะใครจะว่าไงไม่รู้ฉันมีความรู้สึกจริงๆว่าแม่เธอเป็นคนน่ารัก
<laughs> ใช่ค่ะ
เวลาอยู่ด้วยจริงๆแล้วจะมีน้อยโพงามนี่เป็นคนน่ารักนะท่านผู้ชม
คือเป็นคนแบบว่าทำหม้อข้าวแบบหม้อหนึ่งเงี้ยแจกคนทั้งหมู่บ้านอ่ะใช่เป็นคนใจกว้างมาก
อืม เอาละนั่นเรื่องแม่ละอย่างน้อยสุดเราก็รู้ว่าเธอดูแลแม่ยังดีอยู่เหมือนเดิมชีวิตก็คืออย่างที่พูดโควิดมันมาก็ทำให้งานเราน้อยลงเราก็ต้องอยู่แต่เราต้องยอมรับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยการยอมรับ
ค่ะ
เข้ามาเรื่องที่เมื่อกี้อาเปิดรายการวินัยในชีวิตมันสำคัญไหมหญิง
โอ้สำคัญมาก
อืม
แล้วทุกวันนี้เนี่ยหญิงรู้สึกว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาแล้ว ไม่ใช่แค่วินัยในเรื่องของการดูแลตัวเองนะ
อืม
วินัยในเรื่องของการมาตรงต่อเวลาวินัยในเรื่องของการรับผิดชอบหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในเรื่องของการแสดงหรือบทบาทอื่นๆในอย่างหญิงเองก็ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่ร้านอาหารคุณแม่ด้วยอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
มันทำให้หญิงรู้สึกว่าหลายๆครั้งที่หญิงเจอวิกฤตอะเราสามารถดีลกับมันได้เราสามารถ control มันได้จากสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเคยผ่านความรู้สึกแบบนี้มาแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อืม แล้วโลกใหม่เคยได้ยินกันอยู่แล้วตอนนี้คิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะรู้จักคำว่า new normal ละ
อืม
คือเขาเรียกว่าความปกติแบบใหม่
อืม
ภาษาผมจริงๆคือเรียกว่าวิถีใหม่เลยก็ได้ชีวิตใหม่ที่เราจะต้องเจอหลังจากไอ้โควิด
อืม
-19 มันจากไปไอ้ new normal เนี่ยถ้าไม่มีวินัยหญิงนึกภาพออกไหม
มันก็จะ
น่ากลัวกับการใช้ชีวิตมากนะไม่รับผิดชอบไม่ดูโน่นไม่ดูนี่แล้วใครจะจ้างใครจะทำอะไร
มัน ใช่ใช่บวกกับไม่ต้องแค่เรื่องการทำงานนะคะแค่เรื่องของการรับผิดชอบแค่ชีวิตเราเอง
เออ
มันก็สำคัญมากแล้วถามว่าวันเนี้ยถ้าเราทานข้าวแล้วเราไม่ใช้ช้อนกลางอะ
อืม
แล้วสมมุติถ้าเราเกิดเป็นโควิดขึ้นมามันทำให้คนที่ร่วมงานเพื่อนในวงการที่เล่นละครกับเราคือเราต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะมันเหมือนเราต้องรับผิดชอบคนมากขึ้นในการรับผิดชอบเราคนตัวเดียวอะ
อืม เออ
ใช่
ผมว่าในยุคนี้มนุษย์น่าจะเข้าใจสิ่งนี้นะหญิงว่าไหมหญิงลองฟังที่อาพูดดีๆนะสมัยก่อนมันมีคำว่าสิทธิและหน้าที่แต่มนุษย์นับแต่นี้เป็นต้นไปต้องรู้จักคำว่าหน้าที่และสิทธิ
อืมใช่ อืม
หน้าที่ต้องมาก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันต้องมีหน้าที่ไม่ใช่แต่กับตัวเองคนเดียวต้องกับผู้อื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ดีมากพูดตรงนี้ดีมาก เมื่อมันพูดอย่างนี้เรารู้จักสิ่งอย่างนี้อย่างนี้เต็มที่แล้วทำไมตอนนี้เขาบอกเธอเข้าครัวมากๆเลยเขาบอกเธอเข้าครัวเขาบอกเธอซื้อเครื่องครัวเธอทำไอ้โน่นเธอทำไอ้นี่ตลอดเวลาเฮ้ยเธอจะเป็นแม่บ้านแล้วเหรอ
<laughs> จากแต่ก่อนเนี่ยก็เรื่องครัวเป็นเรื่องไกลตัวมากเลยอะต่อยคือเป็นคนถ้าใครที่มีคุณแม่ทำอาหารอร่อย
ใช่อืม เออ
ให้รู้ไว้เลยว่าลูกสาวจะไม่ได้เรื่อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็พอได้อยู่บ้านไงคะได้อยู่บ้านได้อยู่กับแม่ซึ่งแม่เป็นคนทำกับข้าว
เออเออเออใช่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  อืม
เราก็จะเริ่มแบบว่าอะเอาเมนูง่ายๆอย่างข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นเพราะแม่เวลาไปร้านอาหารญี่ปุ่นแม่ชอบกินข้าวหน้าเนื้อเราก็เอาเมนูที่แบบเออแม่ชอบกินก็ลองทำให้แม่ทานแม่ก็แบบเออโอเคทำได้อร่อยอร่อยกว่าที่ร้านอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ โอ้โหแม่น่ารักมาก
โอ้แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มทำเป็นแบบพวกแกงกะหรี่แต่อันนี้แม่ก็จะแบบไม่ค่อยทานแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออแม่ทำไม่เป็น
ก็ไม่ได้แล้วก็เริ่มเป็นขนมบ้างเริ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบอย่างเมื่อวานก็เพิ่งให้เขาสอนทำต้มถั่วเขียวเขาบอกต้มถั่วเขียวเนี่ยต้องใส่ช้อนสังกะสีลงไปด้วยนะ
เออ ใช่
มันจะได้แตกได้ไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็จะสอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นจริงๆมันเป็นตั้งแต่โบราณมาแล้วเขาสอนกันมาอย่างนั้นแล้ว
ใช่ใช่ค่ะไม่งั้นต้องแบบเคี่ยวนาน
ใช่ใช่แล้วถ้าจะเกิดให้มันดีจริงๆก็ต้องแช่ไว้ก่อนเขาก็จะสอนเราซึ่งเราจะไม่มีวันรู้เรานึกว่าถ้าต้มถั่วเขียวก็คือเอาถั่วเขียวไปใส่น้ำแล้วก็ต้มแล้วก็เดี๋ยวจะได้กิน
ใช่ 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 ใช่
มันไม่ได้กินนะ
ใช่มันนานแม่บอกมันนานมากแต่ว่าเอาช้อนสังกะสีใส่ลงไปเหมือนช้อนกินขนมอะค่ะใส่ลงไปก็จะแบบแตกตัวได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันนาน เออ เออใช่ โอ้โหเป็นแม่บ้านแม่เรือนแบบนี้พร้อมจะแต่งงานหรือยัง
<chuckles> โอ้ยโควิดยังอยู่เลยค่ะ
เอา
กลัวแต่งไปเดี๋ยวไม่มีคนมาแย่เลย
เออใช่นะเออจริง
ก็ เรา ต้องอยู่กับปัจจุบันก่อนนะคะก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ได้รีบร้อนแต่ว่า
อืมอืม อืม มีเลิกไหม
จริงๆหมอดูก็ทักว่า38ตอนนี้ปีนี้37 แล้ว
เออ อ๋อปีหน้าดิ
ปีหน้าค่ะ
เออเออโควิดก็ได้จางๆหน่อยนะจางๆนิดนึงพอพูดถึงเรื่องแต่งงานมามันก็คือการใช้ชีวิตแบบใหม่และอีกอย่างหนึ่งเธอพร้อมสำหรับสิ่งนี้แล้วเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ เอาจริงๆหนูก็ยังถามตัวเองอยู่ทุกวันนี้คือเราอยู่บ้านเราเนี่ยนะคะคุณแม่ก็จะแบบตื่นเช้ามาหญิงอยากกินอะไรพี่เลี้ยงมีคนดูแลซักผ้าให้บางทีเราก็มานั่งถามตัวเองเหมือนกันว่า
เออ อืม
เอ๊ะ แล้วเราไปเราจะทำอะไรได้มั่งเราจะทำเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันคือการเรียนรู้
อืม อืม อืม
มันคือการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตมันก็อาจจะเป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งในชีวิตของหญิงเหมือนกันที่เราต้องเรียนรู้ก็
อืม
let it be ค่ะ
ใช่ใช่ปล่อยให้มันเป็นไปแต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้โควิดมันก็สอนให้เธอทำกับข้าวเป็นแล้วไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลายอย่างแล้วค่ะ
เฮ้ยมันเท่เลยนะ
<laughs> หนูหุงข้าวญี่ปุ่นได้ <laughs> ไม่ง่ายไม่ง่ายหุงยาก
เออไม่ได้หุงง่ายเลยนะ เออข้าวญี่ปุ่นหุงใส่น้ำมากไปเลิกกันใส่น้ำน้อยไปพัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมบอกจริงนะผมมีความรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเก่งมากเลยที่เขาหุงข้าวเขาได้อะ
ใช่เพราะว่า
ผมรู้สึกตลอดเวลาเลยนะ
แต่ข้าวเขาแบบหอมนุ่มมากเลยอะ
เออแต่ว่ามันหุงยากอะถ้ามันไม่แน่จริง
มากไปก็แฉะแฉะก็ทานไม่ได้เลยใช่ค่ะ
ใช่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  เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างน้อยสุดเธอก็ได้ในตรงนี้มาแล้วแต่การที่เราจะแต่งงานจะใช้ชีวิตมันไม่ได้แค่กินข้าวอย่างเดียวนะมันไม่ได้อยู่เฉยๆ
<laughs>
การใช้ชีวิตมาพักหนึ่งละที่คบกันพักหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ 3 ปีค่ะ
โอเคไหม
ก็มันก็ยังไม่มีเรื่องของปรับของการจูนกันคนสองคนมาเจอกันไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดแม้กระทั่งเพื่อนเราเอง
อืม
เรายังต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันวันหนึ่งเพื่อนเราพูดจาไม่เข้าหูเราก็ต้องแบบมีอารมณ์บ้างหรือว่าแล้วเราจะจัดการกับอารมณ์ตรงนี้ยังไงแล้วหรือถ้าเป็นคนรักเราจะเลือกที่จะพูดกับเขาตรงๆไหมหรือเราเลือกที่จะใช้วิธีไหนในการพูดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นคนที่มาจากเพศตรงข้ามเพศชายเพศหญิง
อืม อืม
เลเวลของอารมณ์เลเวลของความอดทนมันต่างกันเนี่ยค่ะมันก็เป็นเรื่องของการที่เราได้ฝึกจิตของเราด้วย
อืม อืมอืม เออเออเออ
การจริงๆการมีความรักเนี่ยมันก็มีทั้งสุขและทุกข์นะคะ
อืมอืม
แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ธรรมะบางอย่างเหมือนกันใช่
เออเขายังขี้หึงไหม
พี่ตุลจริงๆไม่ได้หึงออกหน้าออกตา <laughs> แต่ว่าเรื่องของการแบบโพสต์รูปการแต่งตัวอะไรเงี้ยไม่ได
เหรอเหรอเหรอ ไม่ได้เลยนี่โอ้โหเดี๋ยวก็ห้ญิงเธอจะโป๊ไปถึงไหน
ชุดว่ายน้ำนี่คือห้ามที่ลงได้นี่คือแอบลง
เออ เออ เออ
ช่วงเวลาเขาปั่นจักรยานอยู่ <laughs> ช่วงเวลาเขาออกกำลังอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าเออวิ่ง10
เออ เออเออเออ
กิโลเขาประมาณชั่วโมงหนึ่งเราจะรีบลงตอนนั้นเลย
ผมไม่ทราบว่าทำไมเขาหึงคุณนะ
อืม
เพราะคุณก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่มีท่าทีที่จะไปคบกับใครพูดกับใครหรืออะไรเลย
ค่ะค่ะ
แต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้หึงนะ
อ่า
ผมว่าเขาหวง
น่าจะเป็นเวนั้นมากกว่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมโพสต์รูปอย่างนี้ได้ยังไงไอ้นั่นอย่างนี้มาแล้วทำมานั่งนิ่งๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทำมานั่งไม่พอใจไม่พูดกับมันไม่พูดเลยนะแต่ทำเป็น โอ้โห
แต่บางทีก็จะเหมือนแบบว่าถ้าอันไหนที่หญิงแบบต้องลงเพราะว่า
เอองานไง
เราแบบงานเราต้องแต่งแบบชุดเราต้องยืมมาหรือชุดบางชุดอาจจะเซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยก็จะบอกเขาเขาก็จะเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าขอแค่ว่าชุดว่ายน้ำ
เออ อืม ใช่ อืมอืม
two piece อะไรเงี้ยไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออทั้งที่เราก็สวยขนาดนี้นะ
<laughs> ก็ใจผู้หญิงอะค่ะเวลาผู้หญิงแบบเนาะหุ่นดีแล้วออกกำลังกายมาขนาดนี้ก็อยากจะมีบ้างตามสไตล์ผู้หญิงแต่ว่าหญิงก็ไม่ได้ว่าแบบโอ้โหต้องลงตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นใช่
เออ อืม ใช่ เออเขาหวงขนาดนั้นแต่เธอหึงนี่เนี่ยมันคนละเรื่อง <laughs> ท่านผู้ชมครับเห็นอย่างนี้อย่างนี้นะฮะหึงนะครับไปหึงอะไรเขาเขามีทีท่าเหรอ
ไม่คือผู้หญิงอ่ะคือเราก็จะทั้งห่วงแหละทั้งห่วงทั้งหึงอะไรเงี้ยบางทีพี่ตุลเขาก็จะแบบไปออกกำลังแบบพวกไตรกีฬาอย่างเงี้ยพอวิ่งมาแบบเกือบ21กิโลปั่นอีกแบบเป็น100กิโลอะไรเงี้ยเขาก็คงร้อนอะค่ะในเมืองไทยก็ชอบถอดเสื้อในงาน <laughs> อะไรเงี้ย
เออ เออ เออเออเออ เออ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 
หญิงก็บอกไม่ให้ถอด
เออ
ทนร้อนไป
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่แต่เขาถอดแล้วของเขาสวยนะ
<laughs> เขาก็จะแบบ
โอ้โหตัวเขาสวยนะ
ตัวยาวเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
มีซิกแพคด้วย ใช่ใช่แล้วมีกล้ามเนื้อ อันนี้
<laughs>
หวงไม่อยากให้ผู้หญิงคนไหนเห็นคือไม่ต้องร้อนก็ทนเอาร้อน
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ
เอาเหรอเอาผู้ชายด้วยเองเออเออใช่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 
ใช่ใช่ จริงๆทั้งคู่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องปรับแต่ว่า
ครับ
ตั้งแต่คบกันมาก็ไม่เคยทะเลาะแบบเสียงดังหรือโวยวายค่ะ
อืมอืมอืม
คือแต่ละคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาเจอกันในวันที่ต่างคนต่างโต
อืม
บางเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเราก็เลือกที่จะแบบคุยในเหตุผลในมุมของเราเขาก็จะพูดในมุมของเขาแล้วก็มาเจอกันตรงกลางเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 แม่คุณรับเขาได้หรือยัง
คุณแม่ก็รับได้ค่ะรับได้ใช่ค่ะเริ่มแบบว่า
เหรอ แรก แรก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 เป็นไง
แรกๆก็คนใหม่ๆเข้ามาเขาก็จะเริ่มแบบมีแบบเกมอ่ะเขาก็จะเริ่มแบบทำเป็นแบบ
เออเออเออ เออเออ
แม่ไม่อยู่บ้านนะวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้าเขามากินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวไปสองคนก็ขับรถออกไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วนกลับมาแรกๆก็จะเหมือนแบบแม่แบบ
เออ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  อืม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 
เหมือนเขามันไม่ใช่แค่เรื่องของพี่ตุลด้วยแหละมันเป็นเรื่องของการยอมรับว่าจะมีอีกคนเข้ามาในชีวิตลูกอะไรอย่างงี้มากกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบ
อืมอืมอืม
พี่ตุลชอบกินถั่วต้มล่าสุดไปตลาดไทยเหมามาเป็นกิโลเลย
อืมเอา
<laughs> จะมาต้มให้เขากินอะไรอย่างเงี้ยใช่
มาทำให้โอเค ก็ง่ายขึ้นและทางเขาล่ะยอมรับคุณหรือยังพ่อแม่เขา
ค่ะ คุณแม่อะค่ะคุณแม่กับคุณพ่อก็จริงๆคุณแม่ช่วงนี้ก็ไลน์มาอย่างช่วงโควิดเนี้ยคุณแม่ดูซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนแม่ก็จะบอกหญิงดูเรื่องนี้ยังแม่ว่าสนุกดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดมีเรื่องนึงไปถ่ายที่ฝรั่งเศสมั้งแม่ก็จะแบบที่นี่สวยหญิงดูดิดูดิเดี๋ยวไปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ่าเพราะฉะนั้น
น่ารักค่ะ
ทุกอย่างราบรื่นหมด
ค่ะค่ะ
อยู่ที่ว่ารอว่าปีหน้าถ้าโควิดจากไปแล้วเธอพร้อมเขาพร้อม
ค่ะ ค่ะ
การแต่งงานอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้า
ค่ะ
อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าถ้าแต่งงานแล้วมีลูกเลยไหมครับ
ยังไม่คิดถึงขั้นนั้นเลยค่ะใช่
เหรอยังไม่คิดเลยอยากมีเขาบ้างไหมเนี่ยเธอ
เฉยๆค่ะ
เหรอเหรอเหรอเออ
คือคุณแม่อยากให้มีแม่น้อยเนี่ยโอ้โหคงอยากมีหลานแต่ตัวหญิงเองหญิงรู้สึกว่าแบบคือเราเห็นเพื่อนที่มีครอบครัวมีลูกบางคนก็
อืมอืม อืม
มันเป็นความสุขและทุกข์ต่างกัน
อืมอืม
รวมกันแต่หญิงก็ยังรู้สึกว่าถ้า ถ้าเรายังต้องทำงานเยอะเรายังมีเวลาในการดูแลตัวเองยังอยากเดินทางยังอยากท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ใช่
อืม ใช่ใช่
type คนที่แต่งงานแล้วอยากมีลูกอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่
ครับเข้าใจแล้วแต่จริงๆควรจะใช้ชีวิตด้วยกันสักปี2 ปีก่อนนะจริงๆนะมันน่าจะมีความสุขกว่า
ใช่ใช่ค่ะ หญิงว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของข้างบนมากกว่ามาก็มาไม่มาก็ไม่มาใช่ค่ะ
โอเคโอเค โอเคถ้างั้นก็โอเคตอนนี้เรื่องงานบ้างงานตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีละครนะคะแล้วก็
อืม
มีหญิงทำธุรกิจตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มีร้านอาหารคุณแม่แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทองหล่อ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็งานก็เป็นไปตามปกติ
แต่ว่าทุกอย่างก็ถูกสโคปเล็กลงจากโควิดใช่ค่ะ
ใช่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 เพราะว่าตอนนี้มันอย่างนี้ก็ต้องหยุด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 หรือไม่ก็ชะงักบ้างเป็นธรรมดาแต่ละครก็โอเค
ใช่ ใช่ค่ะ ละครก็มีมาตรการป้องกันในการถ่ายทำใช่แต่มันจะไม่ได้อยู่กับเราแค่ช่วงเวลานี้นะคะมันจะอยู่ไปเรื่อยๆ
ใช่ โอ้โห ใช่ นี่ไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นจริงๆถึงจะรำคาญขนาดไหนไงก็ต้องเข้าใจและอดทน
ใช่ คิดซะว่า เราได้ตรวจหมอฟรีๆทุกอาทิตย์ <laughs> มีคนมาตรวจเราฟรีๆใช่ค่ะ
เออเออเอออยู่ ตลอดเวลาเลยครับตลอดเวลานี้กว่าจะเข้ามาที่โรงถ่ายนี้ได้กว่าจะมาถึงตรงนี้นั่งกันตรงนี้ได้มันไม่รู้ผ่านกี่ด่านนะฮะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาถึงตรงนี้มันไม่หมูจริงนะฮะชีวิตแต่ต้องยอมรับ
ค่ะ
ชีวิตที่มันเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ที่มันเปลี่ยนไปนะครับโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงขนาดนี้สวยขนาดนี้ดูแลตัวเองยังไง
โอ้โฮ มันต้องดูแลจากทั้งภายในและภายนอก
อืม
คืออย่างที่หญิงบอกค่ะหญิงเติบโตมากับสาวๆ5 2002ราตรีเพื่อนสวยกันทุกคนเลยอะมันถูกปลูกฝังมาว่าไม่ได้ฉันต้องสวยเหมือนกันฉันต้องดูแลตัวเองเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายหรือการดูแลผิวพรรณรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
แล้วมันก็เลยเถิดมาถึงพอเราเป็นนักแสดงอ้าวไปเจอนางเอกนางเอกเขาสวยขึ้นมาอีกนึกออกไหม
เออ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 
แล้วเราต้องไปประกบเขาบางทีเราเป็นตัวร้ายต้องไปยืนกับเขาอย่างเงี้ย
อืม
เราจะดูไม่ดีไม่ได้อะคือว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเออนางเอกเขาดูแลตัวเองดีเขาสวยเราเป็นตัวร้ายเราก็ต้องแบบเออเท่าเทียมเขาคนถึงจะเชื่อว่าเฮ้ยมันสู้กันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม จริงๆตัวร้ายต้องสวยกว่าด้วยซ้ำไปนะผมไม่ได้พูดเล่นนะผม
ถึงแบบ คนถึงจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ใช่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าตัวร้ายไม่สวยกว่านี่ลำบากจริงๆนะเพราะว่าตัวร้ายนี่อย่างน้อยสุดนะ นี่พูดกันตรงๆเลยนะหน้าตาเขาเป็นหน้าตานางเอกมันชัดเจนอยู่แล้วเมืองไทยมันมีหน้าตานางเอกด้วยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่มีนะเมืองไทยมีจริงๆนะแต่มันมีรูปร่าง
ค่ะ <chuckles>
ของตัวร้ายถ้ามุดมาถึงอ้วนเพลดูไม่ได้เตี้ยผมโอ้โหใครก็จะมาเอาแก
อืม ไม่เชื่อใช่ใช่ค่ะ
เออมันไม่เชื่อไม่เชื่ออืม
ก็ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนตั้งแต่เข้าวงการจนถึงทุกวันนี้ก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่
กินอะไรอ่ะ
โอ้โฮ หญิงว่าหญิงกินทุกอย่างอะเพียงแต่ว่ามีวินัยในเรื่องการออกกำลังกายและโชคดีที่แม่เนี่ยทำน้ำพริกให้กินตั้งแต่เด็กเป็นคนชอบทานผักชอบทานผลไม้
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นคนดื่มน้ำเยอะช่วง2ปีที่ออกกำลังกายเนี่ยวิ่งเนี่ยแต่ก่อนหญิงเป็นคนดื่มน้ำน้อยมากสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่าหญิงเลือดหญิงข้นมากเลยยังไงดื่มน้ำเยอะๆนะแล้วก็ออกกำลังกายแต่ช่วง2ปีที่ผ่านมาที่วิ่งแบบมาราธอนอะไรเงี้ยหญิงดื่มน้ำวันละเป็นลิตรอะค่ะเพราะว่าเราออกกำลังกายแล้วเราต้องการดื่มน้ำตลอดเวลาแล้วอากาศร้อนหญิงชอบวิ่งข้างนอกไง
อืม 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 เออเออ อืม
ก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองส่วนเรื่องผิวพรรณการดูแลภายนอกก็ต้องให้ความสำคัญเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ยิ่งเราใช้ชีวิตแบบ active มากๆค่ะออกกำลังกายกลางแดดเป็นเวลา
อืม
2-3 ชั่วโมง วิ่ง trail 4-5 ชั่วโมง แน่นอนมันมีเรื่องของแบบฝ้ากระ
อืม
ผิวคล้ำหมอง คือเราต้องรับผิดชอบเหมือนกัน กลับมาถ่ายละครเราก็ต้องเป็นตัวละครที่สวย
อืม
ในขณะที่ชีวิตข้างนอกเราจะแบบบุกผจญป่าวิ่งมาราธอนยังไง
อืม
มันก็คือสิ่งที่เราชอบ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าช่วยให้เรายังดูสวยงาม ต่อให้เราไปผจญฝุ่นผจญอะไรมาขนาดไหน แต่ว่าพอมาเป็น character ตัวร้ายในละครหรือคนที่สวยในทีวี คนก็ต้องเห็นเราสวยอยู่ดี
ใช้อะไร
ใช่ เซวาค่ะ
เซวาของคุณ
ใช่ค่ะของพี่วุ้นเส้นจริงๆ
เออ
พี่วุ้นเส้นเนี่ยต้องเท้าความไปก่อนว่าหญิงมีพี่ที่สนิทคนหนึ่ง ที่ทำธุรกิจด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทพี่วุ้นตั้งแต่สมัยเรียนราชินีเลย
ครับ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา
อือฮึ
hang out กันเนี่ยพี่วุ้นก็จะมาด้วยแล้วก็เป็นช่วงแบบสนิทกับพี่วุ้นมาประมาณ 4-5 ปีแล้วค่ะก็จะเจอพี่วุ้นตลอดพี่วุ้นก็จะแบบตั้งแต่ช่วงประมาณ 2 ปีที่แล้วพี่วุ้นก็บอกว่าเฮ้ยหญิงพี่ว่าพี่จะทำแบบ Product สักตัวหนึ่งเกี่ยวกับผิวอะไรเงี้ยหญิงสนใจไหมอะไรเงี้ยหญิงบอกว่าอ่ะพี่ส่งให้หญิงลองก่อนอะไรเงี้ยเขาให้ใช้ฟรี
อืมอืม
<laughs> ก็ตอนนั้นยังเป็น
อืมอืม
essence เป็นแบบน้ำตบอะไรเงี้ยค่ะเราก็เฮ้ยพี่วุ้นดีมากเลยอะไรเงี้ยเราก็ถามว่ามันคืออะไรบอกเฮ้ยมันเป็นโสมจากเกาหลีแล้วพี่วุ้นเองเนี่ยด้วยนิสัยเขาอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองที่เขาแบบสวยมากการแต่งตัวเป๊ะแม้แต่กระทั่งคอนโดต้องอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนเป๊ะทุกเรื่องเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่แบบ
อืม อืมอืม เป๊ะ เออเออเขาเป๊ะเขาเป๊ะอืม
ควานหาเลยนะว่าแบบโรงงานที่ดีที่สุดในเกาหลีแล้วก็ตัวแบบนวัตกรรมต้องแบบเหมาะกับคนไทย คือหลาย ๆ ครั้งเวลาเราซื้อพวก Product ที่เป็น counter brand เนี่ยครีมที่มาจากต่อให้เป็นยุโรปเนี่ยมันก็จะมีความเหนอะ
อืมอืม
คือมันไม่เหมาะกับสภาพอากาศในเมืองไทยค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเซวาเนี่ยก็คือเวลาแตะลงไปที่ผิวอ่ะเขาจะซึมไวมากดังนั้นเวลาหญิงใช้ก่อนแต่งหน้าจะไม่มีเรื่องของอาการเหนอะหรือว่ามาเจอกับพวก
อืม
foundation อะไรเงี้ยมันจะไม่เหนอะเลย แล้วมันจะทำให้หน้าเราแบบ
อืม
bright และสวยทั้งวัน แม้แต่กระทั่งแบบออกไปออกกำลังกายตอนเช้าอะไรเงี้ยหญิงก็ทานะ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยแสง UV คือแสงเช้าเนี่ยมันดีนะคะ ได้วิตามินดี
อืม อืม
แต่เช้ามากคือบางทีหญิงวิ่งเป็น 10 โลเงี้ยบางทีเจอแดด 8 โมงและ9 โมงก็ยังวิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้มันก็ต้องมีตัวป้องกันเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่
แต่เธอสวยจริงๆนะ
โหขอบคุณค่ะ
ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดเล่นคือยิ่งเธอพูดนี่ทานโทษเธอทำอะไรบ้างเปล่าวะเนี่ยจริงๆหรือว่าใช้อย่างเดียวเซวาอย่างเดียว
เอาจริง ๆ เซวาอย่างเดียว
เหรอ
คือทำจริง ๆ ที่หมอฟาดลงไปจริง ๆ เนี่ยคือจมูกนะคะ
ไม่อันนั้นเรารู้กันอยู่แล้ว
คือที่โดนเข็มแล้วก็แบบ
เออ
นี่แค่จมูกจริง
อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแล้วฉันเคยพูดกับเธอคราวที่แล้วเธอจำได้ไหมบอกเธอเป็นผู้หญิงที่ทำจมูกแล้วสวยที่สุดเลยเธอโชคดีนะ
ๆใช่แล้วทุกคนห้ามหมดพี่เบิร์ดพี่เจ
เออ
ทุกคนแบบหยุดแล้วนะห้ามทำอะไร <laughs> ค่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะนี่สวยแล้วนี่สวยแล้วจริงๆ สวยแล้วอย่าอีกนะ
ไม่ละค่ะค่ะค่ะ
เออไม่ต้องแล้วแต่ว่าที่สวยอย่างนี้ได้ใจมันต้องดีด้วย
ใช่ใช่
การรักษาใจนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
ใจรักษายังไง
ยอมรับมันอยู่กับมันให้ได้หญิงพูดทุกครั้งที่มาเทปที่นี่เลยนะว่าการยอมรับ
นี่ นี่ นี่
มันจะมีอะไรมาให้พิสูจน์เราตลอดเวลาอย่างตอนนี้ สิ่งที่เราต้องเจอกันอยู่คือวิกฤตครั้งนี้โควิด -19 ไม่ว่าจะมาทางกระทบทางด้านจิตใจทางเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามมันต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆในโลกใบนี้แล้วมันไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวมันคือทั่วโลกมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะตามมาดังนั้นถ้าใจเราไม่แข็งแรง แล้วเราไปเจอแรงกระทบที่มันรุนแรงขนาดนี้เราจะอยู่กับมันไม่ได้ค่ะเราจะกลายเป็นคนฟุ้งซ่านเราจะกลายเป็นคนไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้วทำให้ ความเก่งของเราที่อยู่ในร่างกายเราที่เราสามารถไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างมันจะไม่ shining ออกมา
โอ้โห
ถ้าเราแบบไม่แข็งแรงพอ
ความแข็งแรงพอตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะสิ่งที่เธอพูดเรื่องของการยอมรับนี่เป็นสูตรหลักจริงๆถ้าเรายอมรับมันไม่ได้ก็เท่ากับเราปฏิเสธความเป็นจริงของโลก การปฏิเสธความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ รอบตัวของเรานี่ทำลายเราแน่นอนทำลายเราแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นจงยอมรับมันผู้หญิงคนนี้ให้อะไรดีๆกับเราเสมอครับญาญ่าหญิง Rhatha Phongam ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณญาญ่าหญิงคุณ Rhatha Phongam นะครับและดีใจจริงๆที่เธอมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญจริงๆในชีวิตเลยนะครับคือสิ่งที่เราจะต้องสร้างและทำใจเราให้เข้มแข็งและแข็งแรงจากการยอมรับและการสร้างวินัยให้กับตัวเองดีจริงๆนะท่านผู้ชมถ้าเรามีวินัยมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าโลกมันจะเป็น new normal มันจะเป็นอะไรใหม่ๆก็ตามเรารับไหวเราอยู่กับมันได้ครับผม
ใช่ค่ะวันนี้หญิงก็เอาผลิตภัณฑ์ล่าสุดจากเซวามาด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
Age White Serum นะคะก็น้องๆในวงการใช้เยอะมากน้องคิมเบอรี่น้องมิวน้องหญิง <laughs> น้องน้อยโพงามก็ใช้นะคะ
<laughs> อันนี้ไม่ทำอะไร
ก็สำหรับคนที่มีริ้วรอยแล้วก็มีแบบว่ารอยด่างดำก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นใช่ค่ะยิ่งคนออกกำลังกายอย่างหญิงเจอแดดเยอะๆมีฝ้ามีอะไรเงี้ยช่วยได้เยอะมากๆใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนทาเลยแล้วก็ซึมเข้าไปเร็วมากเวลานอนนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะว่านวัตกรรมเขามาเพื่อแบบคนไทยล้วนๆซึมเลยใช่ค่ะ
ใช้ตอนไหน ซึม สนใจติดต่อได้
สนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่ LINE แอดนะคะ @sewathailand นะคะหรือว่า ไป search ใน Google ก็ได้นะคะพิมพ์เซวานะคะ SEWA เจอแน่นอนค่ะ
ครับ
แบรนด์นี้เขาดังค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณคุณวุ้นเส้นด้วยนะครับแล้วก็บอกคุณวุ้นเส้นถ้าเกิดดูอยู่นะครับผมก็ต้องการประมาณ38ลังนะครับเพราะว่าเราออกรายการทีไรคนก็จะบอกขอของวุ้นเส้นขอวุ้นเส้นไม่ต้องขอนะฮะเมื่อกี้ช่องทางการติดต่อมีแล้วนะฮะช่วยกรุณาติดต่อตามช่องทางนั้นเลยแล้ววันนี้เราได้สิ่งดีๆจากคุณญาญ่าหญิงคุณรฐาคิดว่าสิ่งดีๆถ้าอันไหนดีและใช้ได้กับเราจงเก็บไว้เถอะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะโลกใหม่ที่จะมาถึงนี้เราเจอกันทุกคนแน่นอนจงยอมรับมันและอยู่กับมันให้ได้ต้องยอมรับนะและสร้างวินัยใหม่ให้กับตัวเองคนที่มีวินัยอยู่ตอนไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับคุณ Rhatha Phongam ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
Today Show.